สวัสดีนะคะ ซีต้าจะมาพูดเรื่องสิ่งที่ในเยอรมันเขามีแต่ว่าคนไทยไม่รู้นะคะ ก็คือทางม้าลายนะคะ ที่เมืองไทยก็มีทางม้าลาย แต่ว่าอะไรที่ไม่เหมือนกันก็คือที่เยอรมันเวลาคนอยากจะข้ามม้าลายหรือว่าข้ามถนนตรงเป็นทางม้าลายที่เป็นสีขาวแล้วก็ดำนะคะจะข้าม มันก็จะเป็นแบบนี้ว่ารถทุกคนจะหยุดให้ตลอดเลย หมายถึงว่า ซิต้าก็เคยมาไปมองคนเยอรมันเขาเดินบนทางม้าลายแล้วเขาก็ เวลาเขาเดินเขาก็เดินแบบ ไม่มองรถอะไรเลยอะค่ะ <laughs> แต่บางทีน่ากลัวมากเพราะว่าซิต้าเองก็ยังมองอยู่ เพราะว่ากลัวรถไม่หยุดแต่ว่าที่จริงแล้วรถก็จะหยุดตรงทางม้าลายทุกรอบถ้าอยากจะข้ามถนนนะคะ ก็แปลว่าข้ามถนนที่นู่นก็ปลอดภัยมาก ก็เลยข้ามถนนได้เลย ถ้ามีทางม้าลายอยู่นะคะ เพื่อนๆก็ลองไปถ้าไปเยอรมันก็ลองไปใช้ดูกันว่าทางม้าลายเป็นไงบ้าง แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ได้นะคะ คุณชอบวิดีโอที่ดีๆ และมีประโยชน์แบบนี้ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ในเพจ Sita Reisen auf der Welt ด้วยนะคะ ถ้าอยากจะเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับภาษาเยอรมันซีต้ามี private coaching นะคะ ถ้าอยากจะเรียนรู้อะไรก็ทักมาใน inbox ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ Auf Wiedersehen!